สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
ไป มาแล้ว
นิ่งๆนิ่งๆ
อุ้ย
ไม่มีแคปชั่นเหรอ
เพราะว่า
เลิศ
คุณน้ำของคุณบุ๋มอะไรบ้างคะ
ของหนู
อันนี้กล้วย
อันนี้ของหนูกล้วยของพี่พีท
เออไม่ใช่ ใช่ไหมกล้วยกล้วยค่ะ
กล้วย
โอ้ยหนาว
นี่มะนาวปั่น
ซื้อผ้าดีมีผ้าขายอ่ะ
มะม่วง
ขอบคุณค่ะ
เก้าสิบเก้าบาทเองผ้า
อ๋อมีเสื้อพี่พีทแล้ว
อ๋อจบละ
ใส่คลุมทับได้
โอเค
ขอบคุณครับ
ซึ่งยังไม่จ่ายเงินด้วยซ้ำ
ทำไมไม่เอาไม่ซื้อเสื้อแค่เก้าสิบเก้าบาทไอ้ผ้าแค่เก้าสิบเก้าบาทเอง
เขายังอยู่รหัส ไม่เก่งเขายังอยู่รหัสนี่อยู่เลยนะ
อืมถึงไหนแล้ว
เก่งมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ๋อบนรถมี
นี่เอามาให้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีผ้าห่มที่ขวัญซื้อให้
เนี่ยในนี้
ลายบาร์บี้
เนี่ย
เรากินกล้วย
สวัสดีค่ะคุณกบคุณพีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ดีค่ะพ่อค้าน่ารักมาแล้ว
ว่าที่เราเอฟ
เนี่ย ใครเอามาให้ตรงไหนอะ
สวัสดีค่ะพี่พีท
ต้องหน่อย
พี่พีท
อันนี้ไซส์ M
นี่ที่ต้องมีล้านคน
เดี๋ยวขอที่แล้ว
โอ้
เมื่อไหร่แกจะเลิกข้างพี่พีทกันอะ
เมื่อไหร่แกจะไปข้างคิวบ้างอ่ะ
อันนี้วันนี้ที่เอาของใครไปเนี่ยจะดู
คิวก็แมนแมนได้นะ
เมื่อไหร่แกจะ
ได้ยังไง
อบอุ่นดูแลได้อ่ะ
ไปข้างพี่บุ๋มเพียวๆบ้างอะ
อะไรอ่ะ
ใช่
ต้องพ่วงพี่พีทตลอดเลย
อบอุ่นดูแลได้ก็ต้องให้คิวเขาแหละ
อืม
พ่อเป็นยังไงบ้างอยู่ดีแล้วค่ะ
ไฟช็อตเลย
หายแล้วครับ กินได้แล้ว
หายดีเพราะอะไรเหรอคะ
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ค่ะ
โอ้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ค่ะ
ก็แต่เกษมราษฎร์จัดให้นะคะ
จ่ายไปสามพันเจ็ด
บุ๋มสวยมาก
อะไรนะคะ
บุ๋มสวยมาก
แล้วคนข้างหลังล่ะ
น้องแก้มจ่ายไปสามพันเจ็ด
คนข้างหลังอะ
เอาเดี๋ยวคุณลูกมาวางค่ะ
อุ้ยตายคิวไม่สนใจฉันเลยดูฉันไม่มีเสน่ห์เลย
เขายังไม่พิมพ์มาแม่แป๊บนึงสิคิวนี่นะคะ
ไม่ได้เลยอะไม่งั้นจะไปแล้วนะแต่งตัวเรียบร้อยขนาดนี้นะวันนี้เป็นแม่พิมพ์
แม่สวยมากสวยเหมือนเรือพระ
ขอบคุณมาก ฮะ อุ้ยตายแล้วเกินไปปะ ไปแล้วรำคาญ
แม่เหมือนนางฟ้านางสวรรค์เลยค่ะ
อันนี้เป็นพิมพ์เองนะอย่างเงี้ย
โอ้นั่นคือคิวคิดเองคิวเอาไปเลย โมเดิร์น
แม่หุ่นเป๊ะมากอกเอวโพกคือสับ
โอ้โหอันนี้พูดเอง
วันนี้ค่าส่งห้าสิบบาทเหมานะคะไม่บวกเพิ่มนะคะแล้วก็แม่ F อะไรแม่
ตอรี่เขียนไปใหญ่ได้มาเดียว
F เลยแม่อยากได้โปรอะไรแม่บอกมานะคะเพราะว่าเดือนนี้หนูเหลือวันว่างอีกสองวันหนูกะว่าหนูจะไปช้อปปิ้งบ้าง ไปซื้อรองเท้ารองเท้าเสื้อผ้าไว้ใส่ทำงาน
แป๊บหนึ่ง ชอบดูน่ารักค่ะ
นะทักข้อความทักแชทเพจนะคะวิธีการทักนะคะก็คือกดไปที่ส่งข้อความนะคะแล้วก็กดทักไปนะคะส่งห้าสิบบาทไม่เหยียบเท้าทำไมอะคะ
ขอโทษลูกจะทำแกง
แกงแม่นะพี่
แม่ขอแกงมั่ง
เอาแม่ก็ไป
คิว
เพราะว่า
ยืนข้างพี่พีเป็นพยาบาลสาวเลยไป
อุ้ยตาย
เอาพี่พียืนข้างแม่นี่ฮะ
ผู้อำนวยการค่ะ
พูดเลยกันได้เลยค่ะคิมเลยค่ะคิม
อะไรนะ
ต้องเป็นอะไรนะต้องไงนะ
ไม่รู้ไม่เคยดู
ท่านประธานแล้วพี่พีหันไปบอกว่าว่าไงเลยค่ะคิม
เออ เออ
ใช่เหรอ
เออลองเร็ว
เออ
แม่ก็มีแฟนเด็กได้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าหน้าแม่เด็ก
ท่านประธานคะพอดี
เอาไม่เชื่อไปดูข้างพี่พีชดิ
ท่านประธานเข้ากล้องหน่อยท่าน
ห้องน้ำว่างแล้วค่ะ
ว่าไงเลว่าไงเลขา
ประธาน
นี่ท่านประธานคะพอดีห้องน้ำว่างแล้วค่ะเป็นไงล่ะเหมือนพยาบาลเลยเนาะ
ว่าไงครับคุณเลขาเร็ว
เหมือนปะ เหมือนอะไร
เหมือนคุณหญิงคุณนาย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เอานะแก
เอาเป็นไรอ่ะ
เอา ดูลักชูออก
จริง
No not true I
แม่ราศีคุณหญิงคุณนายไม่ได้ไปกันง่ายๆนะคะ
จริงเหรอ
จริงๆ
พี่เก่งรหัสอะไรนี้
เดี๋ยวก่อนพี่จุ่มพิมพ์รหัสอยู่แป๊บนึง
ชุดอย่างเงี้ยนะ ดีนะบุ๋มถอดชุดก่อนนะ ไม่งั้นเราจะเป็นคู่แฝดล่องหน
คิวคิวฉันชอบเธอตอนเชียร์แก้มบุ๋ม
รหัสเดียวก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะมันเมื่อกี้เขาทำรหัสแล้ว
ทำงานเหมือนเชียร์มวยเลย
ตอนเนี้ยนะเหมือนคน
ส่งพลังบวกไง
หาของ
ไม่กล้าสบตาพี่พีทเลยกลัวละลา
แม่แม่เซ็กซี่มาก
ย
โอ้จะที่ไง
ร้องให้พี่พีทร้องให้ร้องเพลงให้ birthday พี่พีทได้จนจบเลยค่ะอย่าลืมไปเต้นด้วยนะแตะท้อง
อุ้ย Happy birthday ใช่ไหม
อุ้ยวิ่งลงมาอีกแล้ววิ่งลงมาอีกแล้ว
ด้วย
โอ้ยตอนนี้ขอบคุณมากเลยที่เราไปไหนแล้วเนี่ย เราเจอคนไม่ว่าจะที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นห้างไหนทุกคนจะทำสัญลักษณ์แบบนี้
ทำยังไงหรอ
เรารู้เลย นี่ไง แล้วเราก็จะทำงี้คิว เราเดินมาแล้วก็ทำงี้คิวแล้วเราก็ทำงี้
ทำไงคะ
เออ love love
แล้วเขาอะไม่ได้ทักแม่นะเขาทักคนข้างหลัง
ไปละ โหเธอเยอะไปอย่าฆ่าอย่าแกล้งฉันเลย
ผู้ชายอบอุ่นพี่พีทเขินอยากได้โปรกันแดดคุณแม่สวยมาก
กันแดดอะไม่มีโปรให้จริงๆเพราะว่าของจะขายยังไม่มีเลย
จริง
แต่กันแดดใครจะเอารหัสคือกันแดดศูนย์หนึ่งกันแดดหมดรอบนี้แล้วรอยาวๆอาจจะถึงพฤศจิกามีมีความเป็นไปได้
ถ้าใครหมดแล้วก็มาซื้อที่เอคิวได้นะคะ
มีความเป็นไปได้
เดี๋ยวนะเรา ก็เดี๋ยวไปหาถ้วยมา ดูก่อน
มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นใครเอารหัสคือกันแดดศูนย์หนึ่งนะคะรหัสคือกันแดดศูนย์หนึ่งใครเอาพิมพ์ได้เลยสำหรับตัวของกันแดดนะจ๊ะ
ถ้าอยากซื้อ product ของแม่นะคะซื้อได้ที่ TikTok Bill เลยค่ะ
จริง
ขายเลย เอาขายสิ
จริงอาทิตย์ที่ผ่านมา
อะไรเหรอ
เรายุ่งเนาะ เราหนูว่ายุ่งเนาะ
พี่พีทอ้อนวอนขอความรักจากหนูตลอดเวลาตอนนี้
ไหนไหนมา
ใช่ไหมล่ะ ใช่หรือไม่เล่า
ไม่ ไม่ดีเลย
เอะอะเห็นหน้าพูดเพอๆอ้อนเขาหน่อยหนูก็ทำงานเหมือนกันน่ะหนูก็เหนื่อย
ฮะ วันนี้เขาก็ไปทำงานมามีคน
หนูก็เหนื่อย
มีคนไปที่โรงพยาบาลด้วยเห็นอยู่
เอ้าหลอด
แหมพี่พีทมีคนเดียวเหรอหนูก็มีค่ะ
พี่เก่งเขามีหลอดป่ะมีหลอด
นี่กลับมาแล้วครับ
ไม่มีป่ะ
ไม่รู้อย่างนี้
ตอนแรกเมื่อกลางวันไปทำงานที่โรงพยาบาลมา
แฟนคลับแฟนค่ากลับบ้านได้แล้วคืออะไรวะ
เพิ่งเพิ่งมา ในรอบ
พี่พีทอย่ายิ้มสิคะ
สองสองอาทิตย์ปะ
เขาบอกว่าเต้น cover แล้วค่ะฝากด้วยนะคะ
ไม่วันนี้เราวันนี้เรามี
คือฉัน ฉันฉันเห็นคลิปเต้นอีฟก่อนพี่พีทฉันเห็นคลิปเต้นฉ่ำมากเพราะอะไรปะพี่พีท
ฮะ
repost ฉันแบบทำไมมัน feed มันขึ้นมาจังเลยไอ้คนที่เต้น cover อ่ะอ๋อกันตพรหานพาณิชย์
อ๋อรี
repost
repost ให้ทุกคนเลย
เออหนูก็เลยแบบ
ไปกดหัวใจด้วยถ้า
ใครมันเต้นคลิปอยู่นั่นแหละ
ถ้าได้เข้าไปเล่น
พี่พีท repost ให้ทุกคนเลยแล้วเรา follow พี่พีทไง
เอ้าเหรอมันมันจะขึ้นเหรอ
เออ มันจะขึ้นถ้าเรา repost
งั้นเดี๋ยวไปรีอีก
แบบทำไมมันเด้งมาหาหนูจังเลยวะ
รี รีให้ทุกคนเป็นกำลังใจไง
แล้วเราตัดสินจากอะไรคะ
เราตัดสินจากอันไหนที่ที่ผมชอบ
แล้วก็มียอดไลค์ยอดแชร์ด้วย ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะ
อยากอยากได้ชามมี
คุณเนี่ยเพิ่งเสร็จ
มีถ้วยอะไรที่ใสๆแล้วใส่น้ำได้ไหมครับแต่ว่า
เดี๋ยวดิเอาเอาไข่อย่างอื่นก่อนดีถ้างั้นน่ะเขายังเขายังยุ่งอยู่เลย
ไม่จะเอาเอามาหยอดเล่นโชว์ให้ทุก
เอา
เออ
คนดู
เมื่อกี้อะไรนะ
ไม่ได้เอามาขาย
เขายังเขายังเดินวุ่นกันอยู่เลย
อ่ะเดี๋ยวหนู
เอาไปคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำให้ไหมล่ะ
เอาช่วยคุณ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปหาเองก็ได้ครับ
เอาช่วยคุณบีไม่เป็นไร
แล้ว เอาถ้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เรา
พี่พีทตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ฮะ
พี่พี
อะไรนะ
เปล่า
อะไรนะพูดอะไรนะ
เปล่าจ้า
ลูกสาวกำลังหัดเต้นอยู่ อุ๊ย แรงนะ มีโปร